กระทรวงคมนาคมมอบหมายให้บริษัทขนส่งจำกัดเดินหน้านโยบายเร่งด่วนควิกวินเพื่อยกระดับบริการเดินทางสาธารณะให้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยและเชื่อมต่อการเดินทางทุกระบบแบบไร้รอยต่อพร้อมเตรียมรองรับการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ 2569 บขส.เดินหน้า3มาตรการสำคัญได้แก่ 1. โปรโมชั่นไปก่อนกลับทีหลังลดค่าตั๋ว20%สำหรับผู้จองผ่านช่องทางออนไลน์โดยเที่ยวไปเดินทาง 22-25 ธันวาคม 2568 และเที่ยวกลับ 6-8 มกราคม 2569 ตามเงื่อนไขที่กำหนด 2. เข้มมาตรการความปลอดภัย ตรวจความพร้อมรถโดยสารและพนักงานก่อนให้บริการ ควบคุมมาตรฐานสถานีขนส่ง มุ่งยกระดับคุณภาพระบบขนส่งสาธารณะให้ปลอดภัยและตรงต่อเวลา 3. บริการตรวจรถฟรี ขับขี่ปลอดภัย 1-31 ธันวาคม 2568 ณ ศูนย์ซ่อมบำรุงรังสิต ตรวจเช็ครถยนต์รถจักรยานยนต์ฟรี 20 รายการ เพื่อความปลอดภัยก่อนเดินทางในช่วงปีใหม่ กระทรวงคมนาคมย้ำความปลอดภัยประชาชนเป็นสำคัญ พร้อมกำชับบขส.อำนวยความสะดวกเต็มที่ เพื่อให้การเดินทางปีใหม่เป็นไปอย่างราบรื่น และลดอุบัติเหตุบนท้องถนน